สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ ก็เมื่อวานนะครับผมได้ พระหลวงปู่ทวดมาใหม่หนึ่งองค์นะครับ ซึ่งไปเช่านะครับ มาจาก ทางธนบุรีนะครับ ฝั่งธนบุรีที่ ตรงข้ามกับฝั่งพระนครนะครับ ผมก็ได้องค์นี้มานะครับ พอดีมีน้องท่านหนึ่งนะครับ แบ่งปันมาให้นะครับผม เขาลงโชว์อยู่นะครับ แล้วผมก็เลยตามจีบนะครับ เพราะว่า เป็นพระที่สวยนะครับ ผมก็เลย จะต้องจีบมาลงในช่องให้ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ หลวงปู่ทวดหน้ายิ้มเลยนะครับ องค์นี้แล้วก็พระนี่ล่ำสันนะครับ พระล่ำสันล่ำปึ๊กเลยนะครับ แล้วก็แต่งได้เนียนเลยนะครับ องค์นี้ ถ้าใครชอบแบบสไตล์ใหญ่ๆแฝน นอกเสื้อนะครับ จิกโกนิดนึงนะครับนี่องค์นี้นี่ แนะนำเลยนะครับผม ดูขนาดกันอีกทีนะครับ เทียบกับเตารีดใหญ่เลี่ยมทองก็แล้วกันนะครับผม น้องเขาบอกผมว่านะครับ ไปทำกรอบเงินมานะครับ 3,000 ฝ่าบาทนะครับผมสำหรับ กรอบเงินอันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันแล้วกันก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวพระก่อนนะครับว่า พระนะครับพระรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพ.ศ. 2541 รุ่นนะครับ รุ่นพิเศษ นะครับผมเป็นรุ่นชื่อว่ารุ่นคชสารหมื่นปี แล้วก็ สร้างจากนะครับงาช้างแมมมอธหุ้มด้วยทองคำนะครับผม งาช้างแมมมอธเนี่ยมีอายุเป็นหมื่นปีนะครับ ซึ่งนะครับ บางท่านเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าเอ้ยเป็นงาช้าง ก็ว่ายากแล้วจะเป็นงาช้างแมมมอธได้ยังไงนะครับ ประวัติความเป็นมาที่ได้มาเนี่ยครับงาช้างแมมมอธเนี่ยคือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ราชินีของรัชกาลที่9นะครับ ได้นะครับไปเยือนประเทศรัสเซียนะครับ ประเทศรัสเซียเนี่ยเขาก็เลย มอบงาช้างนะครับ ให้เป็นบรรณาการนะครับ หรือว่าเป็นของขวัญนั่นเองนะครับผม และงาช้างแมมมอธเนี่ย ก็อยู่นะครับ ประเทศรัสเซียไซบีเรียนะครับผม นี่คืองาช้างอายุนับหมื่นปีนะครับผม เป็นช้างยุคน้ำแข็งนะครับ แมมมอธนะครับผม ก็คนไทยเนี่ยมีความเชื่อนะครับว่า งาช้างเนี่ยเป็นของมงคลนะครับ ช้างก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง เขาก็น่าจะ คนที่มอบนะครับก็น่าจะแบบว่า รู้ว่าคนไทยนิสัยอะไรเป็นยังไงนะครับเขาก็เลยมอบงาช้างมาให้แล้วในยุคนั้นนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย ได้นะครับ สร้างศูนย์ศิลปาชีพ นี้เคี้ยวยาอยู่นะครับพอดีเจ็บคอนิดนึงนะครับผม เล่าต่อนะครับเล่าต่อ สร้างศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยศูนย์ศิลปาชีพก็มีที่จังหวัดปัตตานีด้วยนะครับผม ก็เลยนะครับนำงาช้างแมมมอธเนี่ย ไปให้นะครับช่าง ที่ทำงานในศูนย์ศิลปาชีพ แกะออกมานะครับเป็นหลวงปู่ทวด แบบนี้นะครับ แกะด้วยมือทุกองค์นะครับผม งาช้างรุ่นนี้นะครับจึงเขาเรียกว่า ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเป็นข้อยกเว้นให้นะครับเพราะว่า นำงาช้างมาให้ช่างนะครับแกะ ในศูนย์ศิลปาชีพนะครับแกะด้วยมือทุกองค์นะครับผมเป็นงานแฮนด์เมด ถือว่าเป็นงานศิลป์เลยนะครับแล้วก็ช่างแต่ละคนฝีมือก็จะต่างกันนะครับ ส่วนตัวผมนั้นชอบช่างคนนี้มากนะครับผม เพราะว่าแกะได้เนียนนะครับแล้วก็ องค์พระเนี่ยมีความล่ำสัน พูดง่ายๆว่าหน้าแฝนนะครับผมมีความล่ำสันแล้วก็ สมมาตรนะครับผมซ้ายฝาเนี่ยเขาจะแกะเท่ากันนะครับ ช่างบางคนเขาก็จะแกะเอียงไปเอียงมาโยไปเยมานะครับผมอยู่ที่ว่าฝีมือ ของใครเป็นของใครนั่นเองครับผม ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็จะชอบแบบเคี่ยวงากะลาแกะอยู่แล้วนะครับ เป็นงานศิลป์นะครับอย่างนี้ก็เป็นนะครับ <coughs> พระราหูวัดศรีสะทอง นี่แบบนี้นะครับ เป็นกะลาแกะ กะลาตาเดียวแกะด้วยมือนะครับ ผมก็จะชอบอยู่แล้วด้วยนะครับ เรื่องงานฝีมือนะครับใครฝีมือดีๆนี่ก็จะชอบมากนะครับผม องค์นี้นี่ขับรถตากฝนนะครับไปดูพระตากฝนเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ใจรักจริงนี่ไม่ไปนะครับ ก็เมื่อกี้มาถึงแล้วนะครับว่าที่มาที่ไปนะครับว่าเป็นงาช้างที่ได้มาจริงๆนะครับ เป็นงาช้างแมมมอธนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็บอกเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ การปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้ในปีพ.ศ. 2541 โดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีแล้วก็มีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับร่วมปลุกเสกนะครับถึง159รูปนะครับพระเนี่ย เรียกได้ว่าพิธีใหญ่อลังการเลยนะครับเกจิมาขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับ <coughs> อันนี้หลักฐานชัดเจนนะครับ ไป search ดูได้ตามอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับผม หลักฐานประวัติการสร้างพระรุ่นคชสารหมื่นปีนะครับ ที่ผมพูดได้เนี่ยเพราะว่าผมเล่นมานานแล้วนะครับสำหรับ พระสายอาจารย์นองนะครับผมก็ จะจำประวัติจำจำนวนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันอยู่ในหัวนะครับผมถึงพูดให้ฟังได้นะครับ ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ตรงนี้ลายงานี่สวยเลยนะครับผม ลายงาขึ้นเลยเห็นไหมครับ ไม่ใช่เรซินไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่คือ งาช้างแมมมอสนะครับ ความเชื่อของนะครับ คนไทยเรานะครับ งาช้างนะครับเสริมบารมีนะครับแล้วก็เป็นของทนสิทธิ์ด้วย คำว่าของทนสิทธิ์เนี่ยก็คือ วัตถุนะครับที่มีดีในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็มีความขลังนะครับเช่นกะลาตาเดียวนะครับ กะลาตาเดียวกันละปังหางาช้างเขี้ยวหมูตันนะครับ ขดไม้สักจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเขาเรียกว่าของทนสิทธิ์เหล็กไหลเหล็กน้ำพีนะครับ แต่รุ่นนี้นี่คือแบบ มิกเลยนะครับผมก็คือ ได้ทั้งเป็นงาช้างนะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกดีด้วยนะครับ มวลสารนะครับมีนี่ งาช้างนี่ทองคำนะครับหลวงพ่อทวด รอบๆนี่เป็นบัวนะครับ เป็นบัวล้อมรอบมา เห็นครับว่าตรงนี้แกะสวยนะครับหลวงปู่ยิ้มเลยนะครับผม คนนี้แกะได้เก่งมากนะครับ ล้อมมาถึงด้านหลังนะครับ เป็นบัวมานี่นะครับ แล้วก็มีคำว่าวัดช้างให้นี่เป็นทองคำแท้นะครับ งาช้างทองคำแท้ นี่ถ้า เขาเรียกว่าราชินีไม่สร้างนี่ออปชั่นไม่เต็มระบบขนาดนี้นะครับผม ด้านล่างเนี่ยอุดโค้ดช้างนะครับ ด้านในโค้ดช้างเนี่ยมีผงว่านเก่าปี2497บรรจุอยู่ด้านในนะครับเป็นผงว่านเก่าหลวงปู่ทวดรุ่นแรกที่แตกหักของท่านอาจารย์ทิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนได้แฝนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี2497ด้วยนะครับ แล้วก็มีโค้ดช้าง ที่บรรจุลงไปเนี่ยที่ปิดอุดไปตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นกลมๆนะครับ โค้ดช้างก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับ เรียกว่าโค้ดในโค้ดเลยก็ว่าได้นะครับผม ผมมีองค์ที่ไม่เลี่ยมด้วยนะครับไปดูรีวิวได้นะครับแต่ว่ามี ผู้ใหญ่นะครับปิดไปแล้วนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นองค์ล่าสุดที่ได้มานะครับที่เหลือในช่องปิดเรียบเลยนะครับรุ่นนี้นี่ เรียกได้ว่านะครับ ฮอตฮิตเลยนะครับผมเพราะว่ามวลสารดีนะครับงาช้างทองคำแล้วก็ว่าน97แล้วก็เป็นพระพิธีใหญ่ด้วยนะครับเรียกได้ว่ามวลสารดีพิธีใหญ่นั่นเองนะครับผมนี่คือพระที่หน้าแฝงนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ย เขา เลี่ยมมาเนี่ยไม่ได้เลี่ยมขายนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะเห็นว่า นี่เขาเลี่ยมมาใช้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม เลี่ยมมาเก็บของเขาเองนะครับแล้วก็ไปทำมาเนี่ยประมาณ 3,000 นะครับ ผมว่าฝ่าด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ เป็นสายเนี่ยนะครับ สายพวกเลี่ยมพระอยู่นะครับผมก็จะ ประมาณราคาเงินนะครับ ได้นะครับว่าเงินแบบนี้ช่างเขาแกะเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าน่าจะประมาณ 3,000 ฝ่าด้วยซ้ำนะครับ เงินนี้หนาปึกเลยไหมครับเห็นไหมครับว่างานเนี่ย ชั้นครูนะครับ ไม่ได้มาเอาเงินมาตีๆแปะๆแล้วก็ใช้การขูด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 ให้เป็นลวดลายขึ้นนะครับนี่เงินเป็นแท่งนะครับผม ค่อยๆแกะนะครับงานแกะมือนะครับนี่ เม็ดนะครับล้อมรอบเลยยังงานสุโขทัยเลยนะครับชิ้นนี้ จี๊ดจ๊าดมากนะครับ แต่องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ให้กล่องผมมาด้วยไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ไหนนะครับเขาบอกนะครับ ได้มีแต่เลี่ยมเงินติดมานะครับผม เลี่ยมได้สวยมากนะครับ จี๊ดเลยนะครับหัวสิงห่วงบัลเลอร์เลยนะครับ ถึงบอกนะครับว่าถ้าใครชอบพระแบบ ปึ๊กๆหน่อยนะครับองค์นี้นี่ไม่ผิดหวังนะครับ แกะได้สวยมากนะครับเงินหนานะครับถ้าไม่หนาแกะไม่ได้ลึกแบบนี้นะครับผม ช่างเขาประณีตมากนะครับอย่างนี้เลี่ยมเป็นพันค่าช่างอย่างเดียวก็พันแล้วนะครับแบบเนี้ย 1,000 นะครับ 1,000 ถึง 1,200 หรือว่าอาจจะ 1,500 ด้วยซ้ำไปนะครับ สำหรับค่าช่างนะครับนี่เงินเกรดดีเลยนะครับผม ดีนี่คือดีมากนะครับไม่ใช่ A B C D นะครับผม พระดีนะครับมวลสารดีพิธีใหญ่หน้าแฝงนะครับ ตรงนี้ <coughs> ไม่มีกล่องนะครับ แต่พระจี๊ดเลยนะครับผม ก็สำหรับนะครับพระองค์นี้นะครับผม พระองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับพระองค์นี้ หลวงปู่ทวดคชสารหมื่นปีองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 23,500 บาท สนใจโทร 0988541366 เชษนะครับรับรองนะครับว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งที่ น่าใช้แล้วก็สวยเลยนะครับผมอีกหนึ่งองค์นะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับสนใจโทร 0988541366 เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ยอีกมากมายเลยนะครับเชิญ พี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็กดติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ